รู้ดียิ่งกว่าใคร รู้ใจเธอดี น้ำเสียงและท่าทางนี้ หมายความอย่างไร ความลับในใจ ค่อยๆเผยให้ฉันเดา
สำหรับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแรกที่จะ
เริ่มมาตั้งแต่เธอ และเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้แต่ใช้
ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะสำหรับไม่ขอก็จะให้ ซึ่ง เป็นเพลงของคนที
เวลาไม่นา
่ใจค่อนข้างจะ
น ก็เข้าใจ
เด็ดเดี่ยวและก็มีความเป็นผู้ให้อยู่สูงมากเลยทีเดียวแม้ว่าตัวเองจะต้องเสียใจแต่ก
มองภาพชัดเจนเมื่อเวลาไหน แอบไปเจอ็เขา
ยอมเพื่อคนที่เรารักมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ ไม่ขอฉันก็จะไปให้ จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการ ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร